สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 9 พฤษภาคม 2567 ครับ มื้อนี้ครับผมจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับ เป็นของเลขวิ่งภูเก็ตครับ วิ่งบนล่างเม็ดเดียวครับ แล้วก็จับคู่ให้บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวครับ มาฝาก FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อ กดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ครับผม ไม่เสียตังค์นะครับ <laughs> ก่อนอื่นครับมาดูเลขวิ่งสงขลาก่อนครับ เลขวิ่งสงขลามาฝาก FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ เลขวิ่งสงขลางวดนี้ให้มาครับ บนวิ่ง 1 ครับ ล่างวิ่ง 2 ครับ บนวิ่ง 1 ครับ ล่างวิ่ง 2 ครับ แล้วก็จับคู่ให้นะครับ จับคู่ให้ครับ บนครับ 519 ตัวเดียวครับ แล้วก็ตัดเล่น 2 ตัวด้วยที่ 51 19 59 ครับ เพิ่นว่าเน้นย้ำมาที่บน 19 ครับผมเนาะ ส่วนล่างครับผม ส่วนล่างวิ่ง 2 ครับ 24 25 ครับ 24 25 ครับ เน้นที่ 24 ล่างครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับผม นี่ครับ ของผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับ โอเคครับผมเนาะ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องก่อนครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ อย่าหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับผม เพราะว่าเพจปลอมเยอะมากครับผม เฟซปลอมเยอะมากครับ ทักไปหาคนนู้นคนนี้ ไปขอเป็นเพื่อนเขา แล้วก็ให้เขาซื้อหวยด้วย เอารูปร่างหน้าตาชื่อผมนามสกุลผม เฟซปลอมครับผม เยอะมากครับผม แล้วก็เพจปลอมก็เยอะมากนะครับ นี่ครับผม เมื่อคืนนี่ผมถูกเลขลาวครับผมเนาะ นี่ครับ ถูก 19 ครับผม ถูก 50,000 ครับ <laughs> นี่ครับผม ถ้าใครอยากได้แนวทางลาวพัฒนาครับผมเนาะ ไปกดติดตามได้ทางช่องน้องคำแพงชาแนลนะครับ ทาง YouTube เท่านั้นนะครับ น้องคำแพงชาแนลครับผมเนาะ ทาง YouTube เท่านั้นนะครับ ไม่มีเพจช่องทางอื่นครับ ผมจะลงแนวทางลาวพัฒนาและก็ฮานอย มาฝากทางช่องน้องคำแพงชาแนลทุกวันนะครับ นี่ครับผมเนาะ เมื่อคืนนี้เลขออกลาวครับผม เลขออก 619 ครับ ล่าง 66 ครับ 19 ตรงๆ ครับ มาครับผม มาครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ของเลขวิ่งภูเก็ตครับผมเนาะ เลขวิ่งภูเก็ตครับ มาฝาก FC ทางช่องครับ เลขวิ่งภูเก็ต มาฝาก FC ทางช่องครับ งวดที่แล้วให้วิ่ง 4 นะครับ ไม่เข้านะครับผม เพิ่นให้วิ่ง 4 บนล่าง จับคู่ให้ก็บ่เข้าครับผมเนาะ งวดนี้แก้ตัวใหม่ครับผม ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ ทุกอาจารย์ทุกเซียน อยากให้เลขตัวเองเข้าครับผมเนาะ ตัวเลขก็มีเข้าแน่ผิดแน่ธรรมดาครับผม แต่ว่าเลขวิ่งภูเก็ตตั้งแต่ต้นปีมาครับผมเนาะ เพิ่งผิดแค่ 2 งวดเองนะครับ เพิ่งผิดแค่ 2 งวดเองนะครับ งวดนี้เพิ่นว่าถ้าไม่เข้าขอหยุดพักก่อนนะครับ ถ้าไม่เข้าขอหยุดพักก่อนครับผม เลขวิ่งภูเก็ตครับ เลขวิ่งภูเก็ตครับ เลขวิ่งภูเก็ต วิ่งเม็ดเดียวครับ วิ่งเม็ดเดียวบนล่างครับ วิ่งที่ 1 ครับ วิ่ง 1 บนล่างครับ วิ่ง 1 บนล่างเม็ดเดียวครับ เพิ่นจับคู่ให้บนคู่เดียว ล่างคู่เดียวครับผม รอแป๊บนึงครับผมเนาะ เดี๋ยวผมลงวันที่ก่อน ลงวันที่ 16/5 ครับ ทับ 67 ครับ นี่ครับ ส่วนจับคู่ให้ครับ จับคู่ให้ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีจากภูเก็ตครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากภูเก็ต ผู้ใหญ่ใจดี จากภูเก็ตครับ บนครับ วิ่ง 1 ครับ บนวิ่ง 1 นะครับ นี่ครับ ให้มาเม็ดเดียวครับ ให้มาเม็ดเดียวครับ แต่ว่าเพิ่นให้ FC ทางช่องตัดเล่น 2 ตัวนำนะครับผมเนาะ บนเม็ดเดียวครับ ให้มาครับ 514 ครับ 514 ตัวเดียวครับ บนให้มา 514 ตัวเดียวครับ ตัดเล่น 2 ตัวได้ที่ 51 ครับ 14 ครับ แล้วก็ 54 นะครับ นี่ครับ 514 เม็ดเดียว เน้นย้ำที่ 14 ครับ ของผู้ใหญ่ใจดีจากภูเก็ต หรือว่าเจ้าของเลขวิ่งภูเก็ตครับ นี่ครับ เพิ่นโทรมาหามื้อคืนครับผมเนาะ ส่วนล่างครับผม ส่วนล่างครับ ล่าง ล่างก็วิ่ง 1 ครับผม วิ่ง 1 บนล่างครับ นี่ครับ ล่างจับคู่ให้เม็ดเดียวครับผม เพิ่นว่างวดนี้จับคู่ให้คู่เดียวพอครับผมเนาะ ปกติเพิ่นจะให้บนนี่ครับผมชุดเดียว แต่ว่าล่างสองคู่ แต่ว่างวดนี้เพิ่นมั่นใจแฮงให้ล่างคู่เดียวครับผม ล่างให้ที่ 12 ครับ ล่างให้ที่ 12 เม็ดเดียวครับ ล่าง 12 ตัวเดียวครับ บน 14 นะครับ นี่ครับ 514 ครับ แล้วก็ 14 เน้นย้ำครับ ลงวันที่ครับ 16/5 ไม่ใช่ทับ 7 ทับ 5 ทับ 67 ครับ นี่ครับผม ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะ เลขวิ่งภูเก็ตครับ เลขวิ่งภูเก็ต งวดนี้ให้มา วิ่ง 1 บนล่างเม็ดเดียวครับ วิ่ง 1 บนล่างเม็ดเดียวครับ บนจับคู่ให้ครับ 514 ครับ ตัดเล่น 2 ตัวได้ที่ 51 14 แล้วก็ 54 ครับ เน้นย้ำที่ 14 ครับ ล่างก็วิ่ง 1 นะครับ 12 ตัวเดียวครับ ล่างวิ่ง 1 ครับ 12 ตัวเดียวครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ